ตั้งตรงที่มืดด้วย
ไม่มืดหรอกพี่มีไฟอยู่พี่
ปิดเลนด้วยนะ
เออ ปิดเลนด้วย
พอจะมีไฟอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไรไง
อย่าแอบไปครับ ฉี่เลยไหมเอาตัวฉี่พี่
ตัวฉี่ปะ
ใช่เข้าไปในป่าแล้ว
ใช่เหรอ
ดูดีๆ
เห็นไหมผู้ชายเดินไปข้างรถอะ
โอเค ป้ายมีป้ายไหมมีป้ายกล้องมีไหม ยังไม่เห็นกล้อง
ไม่มี มีแต่ไม่เสียบ ไม่มีเว้ย กินน้ำไม่ใช่ตรวจฉี่แล้วกินน้ำ
เต็มรถเลยนะ
โอ้โหสบายเลย
เปิดดิ จอด
ค่อยๆแอบกันนะเล็ก
โอ้โหไกลเกิน
โอ้โหทำไม่ได้แล้ว
โอ้โดนเยอะเลยนะพี่
โดนเยอะเลยเนี่ย ค่อยๆไปนะเล็กค่อยๆเลาะไปนะเว้ย
เข้ารถไหมพี่เนี่ย
ไม่ลงด้วยกันนี่แหละ
คิดว่าจะให้เข้า
ไม่
ฉันหนาว พามาเที่ยว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีหลายท่านนะฮะ ผ่านมานะผ่านมา ผ่านป่ะพี่ ผ่านป่ะ
รอตรวจเยี่ยวค่ะ
ฮะ
เที่ยวเหรอ
รอตรวจเยี่ยวค่ะ
ตัวเยี่ยวไง
อยู่ตรงโน้นนะคะตรงด่านที่เขาตั้ง
ข้างในเหรอ
ใช่ค่ะ
มีตัวเยี่ยวด้วย
มีด้วยค่ะ
เหรอ
แล้วเยี่ยวแค่เยี่ยวไม่ออกก็ยืนรออยู่นานแล้วยังไม่ได้มา
อ๋อ อ้าวเหรออ๋อไปค่อยๆรอ จากที่มูลนะจากข้อมูลเนี่ย ที่ทราบ มีการตรวจปัสสาวะ ด้วย นะครับ เราก็จะเข้าไป เยี่ยมชม ในการปฏิบัติหน้าที่ มีตัวฉี่ไหมพี่ มีตัวฉี่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ๋อเหรอ ว่าอะไร อะไรครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้ ต่อ
เฮ้ย
อะไร
อ๋อนี่นักรบมาแท้นักรบเนี่ย
พี่ รีบเก็บรีบเก็บ รีบเก็บทำไม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเก็บ แหม ป้าที่เก็บเร็วแท้ รีบเก็บทำไมเนี่ย
เลิกแล้วครับ
ฮะ เลิกตัวชีแล้ว
ใช่ว14แล้ว
วัน14แล้ว
ครับผม
เมื่อกี้รีบไม่รีบเก็บอะไรพี่
อ้าวก็เก็บแล้วครับว14เลิกแล้ว
ฮะทำไมรีบเก็บ
อ่า
อ้าวเขาวางสี่แล้ว
ในกล่อง ในกล่องอะไรพี่
ทำไมผมต้องถาม
ในกล่อง
ผมตอบก็อุปกรณ์ไง
ไม่อยากรู้ไงในกล่องคืออะไร
อุปกรณ์การตรวจ
เอาเราขอดูก่อนตัวอะไรพี่
คุณมีอำนาจอะไรมาดู
ฮะ
ยังไง
อะไรยังไงพี่ถามตอบยังไง
ยังไง
อะไรยังไง
ยังไงคุณจะถามเรื่องอะไร
อะไรยังไง
คุณจะถามเรื่องอะไรเนี่ยผมจับเต็มรถเนี่ย
อะไรยังไง อะไรยังไง
คุณก็ไปตรวจสอบที่โรงพักว่าผมจับจริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อะไรยังไง อ้าวผมไม่ได้ว่าอะไรนี่ว่ายังไงอะไรยังไงล่ะผู้กอง
เอาเก็บกล้วยแล้ว
ไอ้กล่องนี้นะผมสงสัยกล่องเนี้ย
เอาดูดิเปิดดูเลย
มีอะไรเปิดไปดิผมเปิดไม่ได้
เปิดดิ
ผู้กองได้ผู้กองเปิดเองผู้กองเปิดดิ
เปิดดิ เปิดดิครับ
ผู้กองเปิดดิ
เปิดเลยครับ
ผู้กองเปิดดิผมจะเปิดไงนะ
เอาทำไมไม่เปิดอ่ะ
เป็นทรัพย์สินของผู้กองไหมล่ะ
อ้าวแล้วทำไมมาสั่งผมเปิดล่ะทีนี้
เอ้าก็ของผู้กองไงผมไม่ได้สั่งผู้กองผมถามว่ามันคืออะไร
เอาแล้วทำไมแล้วทำไมบอกให้ผมเปิดล่ะทีนี้
เอ้าเป็นของผู้กองมาล่ะผมมีสิทธิ์อำนาจอะไรไปเปิดมาล่ะ
เอาแล้วทำไมสั่งผมเปิดล่ะ
ผมไม่ได้สั่งผมแค่บอก
แล้วผมไม่เปิดจะทำยังไงทีนี้
เอ้าก็เรื่องของผู้กอง
แล้วก็เปิดดูเองก็ได้ไม่เป็นไรเลย
เอ้า ผมเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ไม่เปิดแค่นั้นเอง
เอ้า สรุปว่าผู้กองวันนี้ผู้กองตรวจฉี่ได้ไหมมีการตรวจสารเสพติดในร่างกายไหมวันนี้
ยังไง ทำไมครับเอาถามดิถามดิถาม
เป็นการสอบถามเป็นการสอบถาม
ถามถามถาม
ผมถามท่านผู้ปฏิบัติผมไม่ได้ถามเขาผมถามผู้ปฏิบัตินี่ไงผมถามไม่ได้ไง
ถามถามเลยถามเลยครับนะครับ แล้วยังไงทีนี้
ผมถามแล้วไง
มันเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่
ผมถามว่าท่านมีบัตรปปสไหม
แล้วยังไงครับ มีครับ
มีบัตรปปสแล้วบัตรปปสเนี่ยเขามีการอบรม
ผมอบรมผมผ่านอบรมมา
หรือไม่ อบรมมาก่อนที่มัน
เนี่ย
ตรวจสารเสพติดในร่างกายเนี่ย ต้องทำยังไง
อย่างเงี้ย เดี๋ยวโอ้นี่บัตรโรงพยาบาลผมอยู่ว่ะ
แปลว่าเขาสามารถปฏิเสธในการตรวจได้ใช่ไหม
อันนี้บัตรปปสนะ
ขออนุญาตนะครับไม่
บัตรปปส
นะ วันที่ 30กันยาเฮ้ย 6เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้บัตรเก่า ผมมีบัตรใหม่ผมมีบัตรใหม่โทษที
หมดแล้ว พี่สามารถปฏิเสธในการตรวจได้นะ
นี่บัตรใหม่ผม
ขออนุญาตนะครับ ภาคหนึ่งหมดวันที่อะไรอ๋อ นี่อะไรวะ โทษพี่ขอโทษด้วย กอง
เพิ่งได้มาประมาณ3 เดือน
เหรอ
ม
ท่านี
หมดอายุอ่ะปีหนึ่งใช้ได้ปีหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช้ได้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง แล้วก็ท่านบอกอบรมมาเนี่ยการที่อบรมมาอบรมปปสมันเนี่ยในหลักในการตรวจสารเสพติดในร่างกายเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานนะครับ คนคัดรถเนี่ยเขาเรียกตรวจนะเขาก็ต้องดูอาการคนเหมือนกันไม่ใช่จะตรวจสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าใจป่ะเขาต้องดูอาการคนดูลักษณะคนเสพยาเสพติด
ก่อน
แค่นั้นเอง
การที่เรียกเขาตรวจ
ครับ
ดูอาการก็จริงอยู่
ครับ
แต่ตามระเบียบแล้วผู้กองต้อง กรอกเอกสารวส29 หรือวส 29 จริงหรือไม่จริงไหม
ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงยังไงครับ
จริงไหม
ยังไงครับ
จริงไหม
ยังไงครับ
ต้องกรอกเอกสารไหม
กรอกเอกสารอะไร
อ้าว ท่านอบรมมาท่านก็ต้องรู้ดิ
ไม่มีการกรอกเอกสารยังไง
แจ้งเหตุอะไร ไม่มีการกรอกเอกสารอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยว มานี่ก่อนเดี๋ยวจะได้เอารถไปที่โรงพัก
ดูนะ เขามันต้องกรอกอะไร
ครับ เดี๋ยวเชิญไปที่โรงพักเลยนะครับเชิญไปที่โรงพักเลยนะครับ เชิญไปที่โรงพักนะเดี๋ยวผมยุ่งเกี่ยวกับการทำงาน
กล้องผู้กองก็ไม่มีนะ กล้อง body camera ผู้กองก็ไม่มี
ก็ผมเพิ่งเลิกด่านผมก็เก็บดี
เอ้า ทำไมพวกผมมาทำไมต้องรีบเลิกอ่ะเมื่อกี้ลูกน้องท่านวอลูกน้องท่านวอบอกว่าพี่
ไม่ใช่ มันกี่ทุ่มแล้วครับมัน
ไม่ใช่ท่านเพิ่งตั้งไม่นานนี้เอง
ยังไงไม่ตั้งไม่ถามคนแรกถามคนแรกดิ
ไม่นานนี้เองไม่นาน ไม่นาน
คนแรก ผมตั้งด่านกี่โมง
ไม่นาน
แม่เนี่ย
เท่าไหร่
มา สองทุ่มครึ่ง เนี่ยคนแรกเนี่ยที่ผมจับเนี่ย
สองทุ่มครึ่งเลยเหรอไม่นานนะ
ไม่นานยังไงมัน2 ชั่วโมง ไม่นานยังไง
ใช่เว้ย แต่ว่าท่านแจ้ง
เนี่ยนี่คนแรกเลย
FC
เรายืนยันหน่อยดิเนี่ยคนแรกเลยคนแรกเลย
แจ้งมา FC เพิ่งแจ้งผมมา
ยังไงครับ
FC เพิ่งแจ้งผมมาโอเคนะ
อันนั้นก็เรื่องของเขาเนี่ยถามคนนี้
โอเค โอเค
เนี่ยพยานเนี่ย
โอเคไม่ว่ากัน
ไม่ใช่ว่าเรามาแล้วผมเลิกมันได้เวลานะครับมันได้เวลาในการ
เอ้า แล้วกล้องผู้กองไปไหน
ผมเลิกด่านผมเอากล้องเก็บที่
ก่อนที่ท่านเราอยู่บริเวณนี้อยู่นะ
ยังไงอ่ะ
ผมเห็นท่านอยู่นี่
ผมคุยโทรศัพท์อยู่
แล้วถามผู้กอง
ยังไงอ่ะ คุณอย่ามาจ้องจับผิดเจ้าหน้าที่เลยนะเรื่องอย่างนี้
แล้วทำไม บอกตอนแรกบอกผู้กองบอกว่าไม่มีการตรวจฉี่
ยังไงคุณอย่ามาจ้องจับผิดเจ้าหน้าที่เลยเรื่องอย่างนี้
ไม่ได้จ้องจับครับเขาถามเฉยๆ
อย่า
คือเอาถามผมก็ตอบให้ไงว่าเอาตั้งด่านกี่โมงผมบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยผมจับ
ครับ
ปัญหาเอาไงโอเคจบเรื่องปัญหา
คนแรกเนี่ย สองทุ่มครึ่งนะ
จบปัญหาคือว่าถ้าเรียกประชาชนตรวจฉี่กี่รายแล้ววันนี้
อันนี้ผมไม่ทราบผมยืนอยู่ตรงนี้
ไม่ทราบอยู่ในด่านไม่รู้ไม่ทราบ
ไอ้มาไอ้นี่หน่อยพาเขาไปโรงพักหน่อย
ไม่ทราบไม่รู้ชื่อไหนชื่อยังชื่อคุมด่านชื่ออะไรมีป้ายไหม
มี
กล้อง นี่ <laughs> แบบนี้ เห็นไหม
นี่กล้องอยู่นี่
เห็นไรละ เห็นละ
แล้วลูกน้องผมก็มีผมว่าเลิกด่านผมก็เก็บไว้
นี่นะ โอ้ พอมา เอาเนาะ
แล้วใครมาคนเดียว ใครมาคนเดียวครับ
นี่นะ
แม่เขารถ
ในนี้นะรีบเก็บทันทีนะเก็บในเดียวมีลูกน้องวอมาบอกนะครับบอกว่ามีนักรบด่านเถื่อนมามีนักรบด่านเถื่อนมานะครับแล้วก็ผมก็วิ่งมาทางนี้แล้วเขาเก็บอุปกรณ์ในนี้เลยทันทีเลยนะครับทันทีทันใดเลยในนี้นะอยู่ในเนี้ยนะครับ เอาเหรอพี่เหรอเป็นของสภ.บางบ่อสบางบ่อนะบางบ่อวันนี้จังหวะเราผ่านมานะผ่านมาประสบพบเจอนะครับแล้วเขาจะเข้ามาสอบถามนะครับแล้วก็พูดคุยนะฮะในการปฏิบัติหน้าที่นะครับแต่มีประชาชนเลาะเขาบอกว่ามีการเรียกตรวจสารเสพติดในร่างกายนะผมถามผู้กองว่าท่าน มีบัตรปปสท่านมีเหตุอันสมควรเชื่อหรือไม่นะครับในการเรียกตรวจประชาชนนะครับและมีการกรอกเอกสารอะไรหรือไม่ ผมพูดคำเดียวว่าไม่มี นะครับ ไม่มีการตรวจ ครับไม่มีการกรอก ผมคำเดียวไม่มีการกรอกนะครับไม่มีการกรอกเอกสารใดๆนะฮะ ผมเชื่อว่านะ อันนี้อาสาตำรวจเนี่ย อาสาตำรวจอาสาใช่ไหม
ครับผม
อาสาไม่มีกล้องเหรอ อาสาไม่อาสามาใช้กล้องใช่ไหม
อาสาเขาไม่ได้บังคับให้ใช้กล้อง
แม่ครับบังคับใช้กล้อง
ถูกกล้องนี่คือกล้องหลวงนะ
เหรอ เหรอ
ครับ
แล้วอาสาอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ เรียกตรวจได้ไหม
ไม่ได้
เหรออ๋อ เราประชาชนมาอย่างนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะ พอประชาชนมาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะเก็บด่านทันที นะครับเชื่อได้เลยเก็บด่านทันทีแล้วเอาอาสา มาช่วยปฏิบัติหน้าที่แต่ กล้อง ไม่มี กล้องบันทึกภาพของอาสาไม่มี นะครับพูดคำเดียวว่าอาสาไม่มีกล้อง body camera ถ้าอาสาไม่มีกล้อง body camera นะครับอย่าลืมนะฮะอาจจะสุ่มเสี่ยงนะครับคำนี้ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะอาจจะสุ่มเสี่ยงอาสาอาจจะไปทำอะไรก็ได้ จริงไหม อาสานะไม่มีกล้องนะครับ อาสาไม่มีกล้องเขาก็สามารถที่จะอะไรก็ได้ ใช่ไหมเพราะเอาใช้อาสาไง อาสาไงใช่ไหม อาสาไม่มีกล้อง จริงนะ
ถ้าตรงไหนอยากได้ข้อมูลสอบถามได้
ก็นั่นแหละเขามาสอบถามกันดีๆใช่ครับ
เรายินดี รับใช้
ใช่ใช่
นี่รับใช้อยู่แล้ว
มันต้องถามได้แหละผมก็เลยสงสัยเขามาถาม
ได้พี่ได้ เราก็ยินดีรับใช้อยู่แล้ว
นั่นแหละผมไม่ได้ขัดขวางพี่ทำงานทำเลยนั่นแหละ
ครับ
โอเคพี่ขอบคุณมาก
อะไรพี่
เออ
อะไร
ก็นั่นแหละก็เจอ1 เม็ด
เฮ้ยจริง1 เม็ดเหรอ
เจอ1 เม็ด
เฮ้ย 1 เม็ดไม่ได้นะ
โอ้ย
ถึงว่าไม่ผิดนะ
ก็นี่ก็เมื่อกี้ถามแล้วก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องส่งตัวที่โรงพักอ่ะเขา
หนึ่งเม็ดไม่ผิดแล้ว
เฮ้ย
ว่าตามนั้น
เขาไปแค่ผู้เสพผู้กอง 1 เม็ดนี่ไม่ผิดกฎหมายนะผู้กอง1 เม็ดนี่ไม่ผิดกฎหมายนะ
เม็ดอะไร
เจอยาบ้า1 เม็ดผิดกฎหมายไหม
ผิดดิทำไมจะไม่ผิด
ฮะ เจอ 1 เม็ด
เอ้าผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายใช่ไหม
ของมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
เขาสามารถครอบครองได้กี่เม็ด
จะทำ ฮะ
ครอบครองได้กี่เม็ด
ทุกคนครอบครองอะผิดกฎหมายอยู่หมดแล้วทุกอย่างอะแหละ
เหรอ อันนี้ออกมาใหม่5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายเนี่ย
อันนั้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อันนั้นไม่เกี่ยว
อะ
อันนั้นไม่เกี่ยวจะครอบครองกี่เม็ดมันผิดกฎหมายอยู่แล้วมันผิดกฎหมายในตัวครับยาเสพติดครับ
เหรอ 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 นี่ท่านไปดูนะฮะที่ออกข่าวมานะครับ1
เอา
เม็ดใช่ไหม1 เม็ด
ยาเสพติดเนี่ยมันผิดกฎหมายในตัวอยู่แล้วคุณจะครอบครองครึ่งเม็ด
ครอบครอง1 เม็ด ผู้เสพ มันต้องผู้เสพ
เอาคุณบอกว่ามี
คุณมี
โอ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะก็5 เม็ดไม่ผิด
เอา
ใจเย็นผู้กองใจเย็น
กฎหมาย
คุณไปศึกษากฎหมาย
ใจเย็น
เอ้า
ใหม่ไป
ผู้กอง นี่นะ
เอาเลยครับเอาถ้าผมตอบผิดก็นี่เลยครับ
นี่นะ นี่นะ 5 เม็ด
คุณไปศึกษากฎหมายใหม่นะ
5 เม็ดไม่ผิดกฎหมาย
ยังไงครับ
ไปดูได้ครับ5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายแต่
ยังไงครับ ยังไงครับ
คุณมี 5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายแต่คุณไปเสพ
มันผิดกฎหมายในตัวอยู่แล้ว
อันนี้ผิด คุณต้องไปบำบัดเขา จริงไหม เอ้าเนี่ยผู้กองเป็นคนบอกเองนะ ผู้กองเป็นคนบอกเองว่า1 เม็ดผิดกฎหมาย
1 เม็ดมันผิดกฎหมายในตัวอยู่แล้วยาเสพติดมันผิดกฎหมายในตัวอยู่แล้วคุณจะครอบครองกี่เม็ด
คุณจะออกสื่อมาทำไมอ่ะ คุณจะออกสื่อมาทำไม5 เม็ด
เอาแล้วแต่คุณเอาแล้วแต่คุณสบายใจแล้วกันนะเอาพี่สบายใจแล้วกัน
ไม่ผิดกฎหมาย
นะ
ไอ้ที่ออกข่าวมาเนี่ยท่านแพทย์ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรอะ ท่านอะไร
อะไรมันชื่ออะไรไม่รู้
ท่านอะไรนะ ที่ออกมาบอก5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายกระทรวงอ่ะ
กระทรวง สาธารณะ
สาธารณสุขก็บอก5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายอ่ะ เอ้า อันนี้1 เม็ด จับกุมใส่กุญแจมือ นะครับ เจอ1 เม็ดสบางบ่อ สุดยอด ยอดยอด เป็นไง
ลงมาต่อ
เป็นไง5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายจะเจอ1 เม็ด เจอ1 เม็ดถูกจับกุมนะครับ เจอจับกุม เขาไปตรวจสารเสพติดแล้วเขามีสารเสพติดท่านแค่เอาไปบำบัด นะฮะ มันไม่ได้ผิด แค่บำบัด ยอด ผู้กองบอกว่า นี่นะ ผู้กอง บอกว่า1 เม็ดผิดกฎหมาย1 เม็ดผิดกฎหมาย เจ้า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 
ระวังรถระวังรถ
เจ้าเจ้า ยอด หมอชลน่านใช่ไหม หมอชลน่านเป็นคนพูดใช่ไหม หมอชลน่านเป็นคนออกใช่ไหมไอ้5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายอ่ะ หมอชลน่าน ดูสวบางบ่อนะครับ1 เม็ดท่านผู้กองว่า1 เม็ดผิดกฎหมาย นะครับสบางบ่อท่านหมอชลน่าน ท่านออกมาทำไม ท่านหมอชลน่าน ครับผมใจเย็นครับผมใจเย็นผมเสียงดังเฉย ก็นั่นแหละพี่ เขาออกข่าวทุกช่องอ่ะออกโทรทัศน์ทุกช่องอ่ะ5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายอ่ะไอ้1 เม็ดผิดกฎหมายอ่ะ โอ้ยที่ออกข่าวออกสื่อมาเป็นไง สุดยอดแจ๋ว แจ๋วแจ๋ว ผมเสียงดังเด้อผมเสียงดังอยู่ใกล้ถนนเด้อ ผมอยู่ใกล้ถนนเดี๋ยวเสียงดังผมไม่ได้นี่นะผมไม่ได้ อารมณ์ร้อนหรืออะไรนะ ก็ได้อย่างได้ยินนะครับว่า1 เม็ด1 เม็ดผิดกฎหมาย ครับ1 เม็ดผิดกฎหมายแต่ที่ออกมาเนี่ยว่า5 เม็ดนะสามารถครอบครองยา5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่คุณไปเสพถ้าคุณไปเสพ คุณจะถูกดำเนินคดีนะไอ้ไม่อานะใช่นะจะเข้าสู่การบำบัดนะครับ1 2 3 4ตำรวจพูดถูกเหรอ1 เม็ดนะจะถามว่าพูดจริงๆว่าแต่ก่อนนะไอ้1 เม็ดก็ไม่กฎหมายอยู่แล้วนะครับเมื่อก่อนนะ1 เม็ดก็ผิดกฎหมายครอบครองไว้เพื่อเสพนะครับ แต่ตัวสารเสพติดแล้วอ่ะ คุณเข้าสู่การบำบัดนะ1 2 3 4ว่ากันไปนะครับแต่หมอชลน่านเป็นคนพูดบอกว่า5 เม็ด ไม่ผิดกฎหมาย แต่ผู้กอง เม็ดเดียวผิดกฎหมาย แล้วจะให้ประชาชนไปเชื่อใครฟังใคร จริงไหม เอาพูดหลักความจริงเนี่ยเอาพี่มาดีอ่ะ ผมฟังเนี่ยผมดูอยู่ผมดูไลฟ์อยู่เนี่ย
โตไม่เห็น เนี่ยดู
เราดูว่าจับข้อหาอะไร สรุปผู้กอง จับน้องคนนั้น ครอบครองยาใช่ไหม
ผมยังไม่ได้รับรายงานนะ
ฮะ
ยังไม่ได้รับรายงานเดี๋ยวไปดูบันทึกกับ
ต้องรอดูก่อนใช่ไหม
ไปดูดิไปดูก็ไปดู
ดูแล้วอ๋อเปลี่ยนไปเอาใหม่เอาใหม่ผมไม่ถามให้แล้วไปดูข้อหาใหม่ยังไม่รู้จะตั้งข้อหาอะไร ผมไม่ถามแล้วนะ ยังไม่รู้แต่เขาจับกุมแต่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งข้อหาอะไร โอเคไหมพี่ กิติใช่ไหม เนี่ย กิติ ผมถามให้แล้วนะ ไม่รู้ว่าตั้งข้อหาอะไรนะไม่รู้แต่จากที่ผมทราบอ่ะ1 เม็ดนะครับเจอ1 เม็ด แค่นั้นที่ผมทราบนะ ไอ้จากที่ผมทราบนะครับ1 เม็ด1 เม็ดกระดาษผู้กองก็ยังบอกเลยว่า1 เม็ดผิดกฎหมาย อันนี้ผมไม่ได้ใส่ใจธรรมดาพี่ใส่ใจธรรมดานะ ฟังเอาเด้อฟังเอาเด้อ เพราะว่าเจอแยกไฟแดงเหรออ๋อครับ บังเอิญนะผมผ่านมานะ แต่ยังไม่รู้นะว่าเขาจะตั้งข้อหาอะไร โอเคไหม นอกจากนั้นผมไม่รู้นะ พวกท่านก็ได้ยินแล้ว ถามว่าเสพขับมันเขาเสพนะ เขาเสพในขณะขับมันก็ต้องไปเสพขับอยู่แล้วพี่ ต้องเสพขับอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าน้องคนนั้นน่ะเขาขับหรือเปล่าไอ้เราไม่รู้นะครับผมมาก็เจอน้องเขาแล้วนะเจอน้องเขาพอดี ยังไม่รู้ว่า ยังไม่รู้ว่าเขาเสพขับหรือเปล่ายังไม่ทราบไม่ทันได้ถามนะครับเพราะว่าเขาใส่กุญแจมือครับ คันนี้ป่ะ คันนี้เหรอ
ใช่ใช่คันนี้
คันนี้เหรอ
ไม่ใช่ที่ว่า1 เมตรเหรอ ไม่ใช่คันนี้
1 เม็ดนะ
เออไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่
เอาพี่ถามเขา1 เม็ดเหรอ
ฮะ
เจอ1 เม็ดเอง
เม็ดเดียว
เจอแค่เม็ดเดียว
เออ
เอาพี่เองเรียกสัมภาษณ์หน่อย
ไม่ใช่ก็เจอแค่1 เม็ดนั่นแหละ
ผลสรุปว่าแค่เจอแค่1 เม็ด
เจอแค่1 เม็ด นี่แต่ว่ามันก็มีข้อหาครอบครองไงครอบครองมันก็เป็น
พี่ไม่ได้พี่
ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้
ไม่ใช่พี่ถ้ามันมากกว่านั้นนะถ้าสมมติ6 เม็ดขึ้นไปเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เออ
ถ้า6 เม็ดขึ้นไปเนี่ยคือเรียกว่าครอบครอง
อ๋อเหรอ
6 เม็ดหรือ7 เม็ดคือครอบ
ใช่ใช่
อ๋อ
ครอง
ถ้า 6 เมตรครบ
ใช่ไหม
อันเนี้ย 6 เม็ดไปขึ้นไปเนี่ย6
ทอง
เม็ด 7 เม็ดเนี่ยครอบครองแต่5
แต่ 5เมตรไม่ใช่
เม็ดเนี่ยคือไม่ผิดกฎหมาย
จริงนะผมไม่รู้ผมก็เลย
ครับถูก
นี่ผมไม่รู้เลยอ่ะ
ถ้า6 เมตรน่ะ จำหน่าย
ฮะ ออกไปจำหน่ายแทนเพราะว่ามัน
เออ
อัตราของการครอบครองมันเยอะเกินไปไง
ถูกต้องแต่ถ้า5
มัน
เมตรอะอยู่ในเสพ
อยู่ในเสพอยู่ยัง
ก็เสพวันละเม็ดไง
ไม่ใช่ไง อัต
<laughs>
ราร่างกายที่เสพไปเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ถ้าเกิน5คือผิด
ใช่ไง
แต่5 เมตรก็ผิดเหมือนกันแต่ไม่รู้ผิดแบบไหน
มันผิดไปเสพไง
อาจจะเสพขับ
มันต้องดูได้ไงวะ แล้วถามว่าแค่เสพเฉยๆอ่ะมันแค่เข้ากระบวนการบำบัดหนึ่งแล้วคุณต้องไปออกกรอกเอกสารกรอกอะไรเงี้ย1 2 3 4กรอกแล้วก็ต้องไปตรวจที่กรมวิชาการแพทย์ก่อน
เนี่ย
พอตรวจวิชาการแพทย์เสร็จปั๊บเขาจะชี้ว่าปริมาณในร่างกายที่เสพเข้าไปมันเท่าไหร่ ถ้ามันถ้าเสพไปแล้ว มันน้อยกว่าอัตราในร่างกายอ่ะ สารติดในร่างกายเราอ่ะมันน้อยกว่าอันนี้เขาก็ไม่ผิดกฎหมายแต่มันมากกว่าที่กฎหมายกำหนด ผู้เสพนะมากกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยอันเนี้ย คือเสพ มันก็ผิด ก็ต้องเข้าสู่การบำบัดนะบำบัดฟื้นฟูหรือให้เลิกยานะอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
เขาน่าจะเอาไปบำบัดอันนี้
แหม รู้ๆกันอยู่ โอเคนะผมว่าขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับสวัสดีครับพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วยขออนุญาตเสียงดังนะเพราะอยู่ใกล้ถนน เนี่ยอยู่ใกล้ถนนเลยเสียงดังไม่ได้ว่า อารมณ์ไม่ดีอะไรนี่นะมันดังนะครับขอโทษขออภัยนะครับสวัสดีครับ